อันบอนไซเพิ่นของโตว่านี่
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปุณณดา อินไซปรัส Channel นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกันที่อ่าสวนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้จะพามาชมบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนามาเบิงสวนค่ะมื้อนี้เช้านี้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ เงียบสงบดีค่ะ นี่ค่ะ
ตอนตอนใส่รองเท้าสีดำเนี่ยนะ
พามาเบิงสวนค่ะมื้อนี้อ่า พามาเบิงสวนอยู่ค่ะ อันนี้ก็เถียงนาน้อยค่ะ พังแล้วค่ะ แต่ว่าอันยังบ่ทันมีเวลาซ่อมแซมเฮ็ดใหม่ค่ะ สิเฮ็ดใหม่อยู่ค่ะ ยูคาก็ใหญ่หลายแล้วค่ะนี่ แปลนดีดีจ้ะพู้นน่ะ มากับพวกอันเด็กน้อยเอาลูกแล้วเอาหลานมานำค่ะ เอาลูกพาลูกมาเที่ยว มาเที่ยวนำค่ะ มาเบิ่งไร่เบิ่งสวน มาเบิ่งว่าอั่นวิถีชีวิตของคุณแม่เนาะ คุณแม่ก็อยู่กับไร่กับสวนกับทุ่งนาจั่งซี้ล่ะค่ะ บรรยากาศดีดี นี่จ้ะ อันนี้พู้นน่ะ อันนี้อันตัดรอบ ตัดไปแล้วได้รอบหนึ่งนี่ อันนี้เขา เขาปีที่ ตอที่ ตอที่สองจ้ะ พู้นละ อันนี้ตานี่ได้กี่ปีแล้วนี่ตา เราตัดรอบสองเนี่ย อันนี้ก็ปีกว่าแล้วจ้ะ ต้องถามตา ตาเพิ่นเป็นคนดูแลเนาะ ตาเพิ่นสิรู้ นี่จ้ะ งามจ้ะ มีแรงมีแรงอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่กับสวนจั่งซี้จ้ะ มาแต่เช้าแหน่ก็บ่ค่อยแดดปานใดจ้ะ บรรยากาศกำลังดีเลยจ้ะ เพิ่งกลับเข้ามาจากสวนค่ะ โอ้ ร้อนอ้าวค่ะ พอแดดออกบ่ไหวบ่ไหวค่ะ ต้องเข้ามาก่อนค่ะ บ่ซั้นไมเกรนสิขึ้นค่ะ ต้องดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ อั่น เฮ็ดเท่าที่ไหวค่ะ อันใดเฮ็ดบ่ไหวเราก็บ่เฮ็ดเนาะ เอาอัน อันเฮ็ดให้พอดีพองามค่ะ ร้อนร้อนค่ะ เข้ามา เข้ามาบ้านแล้วค่ะ ร้อนหลายคัก เอ้ย เย็นค่ะ เย็น เย็นคักค่ะ มีแรง เข้ามาบ้านก็ได้ยินแต่เสียงนก สำบายค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็ไปเล่นกับพวกเอื้อยเอื้อยเพิ่น คุณแม่ก็เลยได้มีเวลามานั่งเฮ็ด อั่น ปิดคลิปค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเด้อค่ะ บ่ค่อยสบายค่ะ เอาไว้ อ่า พู้นล่ะ เดี๋ยวก็สิกลับบ้าน <coughs> เดี๋ยวสิกลับเข้ากรุงเทพ สิไปกรุงเทพ จั่งสิค่อยมี มีเวลา สิเข้าไปเบิ่งกรุงเทพเนาะ ทิ้งบ้านอยู่กรุงเทพก็มาหลายมื้อแล้ว พู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้มีเวลาเริ่มเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot.